สวัสดีชาวโลก รถ กุญแจติดอยู่ในครับรถสตาร์ท ครึ่ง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  อีซูซุ ช่างมืออาชีพ แวบเดียว <laughs> 500ครับ500ได้แล้ว แป๊บเดียวครับดำกันอยู่ตรงนั้น
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ ไม่มีเบียร์
ใครคนทำ
นะ
ใครคนทำ
ล็อก ล็อกได้ล็อกไปก่อน
นานไหนเนี่ยนี่
แต่ก็ได้
ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ด่าเลือดอะไร
โอ้ครึ่งชั่วโมงวะ
เหียบ้างบ่นนะ
1 นาทีได้ไหมเดี๋ยว
500อย่างเงี้ย
หนึ่งนาทีไม่ถึงอะเนาะไม่ถึง
จ่ายตังค์ด้วยค่ะใครมีตังค์จ่ายตังค์เลยค่ะ จ่ายเขามาแล้วทำไมเบียร์ค่ะ
เหรอ เอาเบียร์ให้ก็ได้
ไปย่างเบียร์เทวานแหละ
กับประมาณ1 นาทีนะครับ รถเอาให้ลูกค้าเล่และลูกแย่หรือหมอออกกับติดอยู่ข้างใน ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าครับ ช่างมาแป๊บเดียวครับช่างมืออาชีพนะครับช่างเขาทำกุญแจ แป๊บเดียวก็เสร็จกันเลยแต่ว่าปัญหาคือไม้เบียร์ได้ให้ก็เลย
ไม่ต้องทอดก็ได้นะ
อ๋อมีแล้วมีแล้ว
เนาะ ก็โยมมือ
โอ้ย
นี่ตกลงเรื่องเบียร์กันโอเค
น้องนี่เดี๋ยวทอดไหม
เด้ค่ะ
1 นาที 500 ครับ
คนไลค์ค่ะคนไลค์เวลาเขาลงคลิป
โอน
1 นาที500ครับ1 นาทีไม่ถึง แป๊บเดียว500ครับ ยืนยิ้มไปเลยวันเด วันที่ได้ก็ได้ครับวันที่เสีย เสียไป1 นาทีนาทีเดียวเราติดเสีย
ได้เลยทอดก่อนจะได้เลย
เอาเต่าเกยใหญ่เครื่องอย่างดู ไม่ได้ซดให้ก็ ก็1 นาที500ครับจะจำไปจนตลอดเลยครับ